สบายดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มื้อนี้มันก็สิ 6 โมงครับ สวยไวๆ ว่าสิไปตลาดครับพี่น้อง ตลาดอำเภอเขื่องนะครับ ตลาดใหญ่นะครับ สิมีทุกวันพุธกับวันอังคาร เอ้ย วันอาทิตย์ครับ จากบ้านผมไปอำเภอเขื่อง ตลาดก็ประมาณ 14 กิโลครับ ขับรถไปประมาณ 5 นาทีครับ ฮอดไอ้ตลาดเนาะครับ ตลาดเขาเจ้าก็เปิดแต่เช้าพุ้นละ ผมก็สตาร์ทรถไว้ โอ้ แสงคือดีครับ <coughs> มื้อนี้ก็สิได้เข้าไปฮับบ่าวสุกนะครับ กับอาโปกับสติ เพิ่นสิเข้ามาเล่นบ้านสองมื้อหั้นนะ ไปฮับแหน่ สิเข้ามาเล่นบ้านจักสองมื้อหั้นนะ ก็สิได้เข้าไปฮับนะครับ ตอนเที่ยง ผมก็มีธุระอยู่เซ็นทรัลนำครับ อินเทอร์เน็ตอยู่เฮือนมัน ผมไปกดจ่ายผิดครับ โอ้ จะเป็นยากเป็นซ่า ผมกดไอ้รหัสลูกค้าผิดนะครับ มันก็เลยบ่ตัดจ่ายนะครับ สิได้ไปเข้าติดต่อช็อปทูเหรอครับ เอาละครับพี่น้อง ปะ เดี๋ยวไปหาซื้อของเครื่องกินไว้สิเฮ็ดกินนำกันครับ ว่าสิได้หยังแหน่มื้อนี้ สิซื้อเครื่องตำบักหุ่งมานะครับ เพิ่นอยากกินตำบักหุ่ง แล้วก็ไปเบิ่งหยังมาเป็นตากินนะครับ ปะ มันสิสวยครับ 6 โมงเนาะ ตื่นสวยแหน่จักหน่อยมื้อนี้ ตื่นตี 5 ครึ่งนะครับ ปะ ข้างนอกยังมืดๆ อยู่เด้ครับ แต่ว่าในกล้องอะคือจั่งแจ้งๆ ครับ เห็นเขาเจ้าเปิด ยังเปิดไฟ เอาไฟยัง เอ้ย ไฟข้างทางยังบ่ดับครับ มันเป็นไฟเซ็นเซอร์เนาะ ก็สิว่ามันยังมืดอยู่เนาะครับ ครึ้มๆ คือจั่งฝนสิตกข้างทาง แต่ว่าก็เห็นขีดตะเวนแดงๆ อยู่ครับ ฮอดแล้วครับพี่น้อง รถกำลังหลายครับ เอากระต่าใส่ของก่อน รถหลายแฮงครับ ผมมาจอดทางท้ายๆ ตลาด ย่างประมาณกิโลกว่าครับ ตลาดไกลแฮง ปะ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งของกันพี่น้อง สิได้หยังแหน่มื้อ มีงบอยู่ 600 นะครับ เบิดแท้ๆ ปะ อันคนยังบ่ทันได้หลายคักนะครับ โอ้ มีหนังนะ โอ้ย หนาว
มา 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 แก้หนาว แก้หนาว
ของก็จะเป็นพวกผักพวกหยังนะครับ ผักทั่วไปนะครับ ผักนำบ้านก็สิบ่แพงนะครับ
มาซื้อ มาซื้อ
ผักกาดมัดจักบาท
50 จ้า
เอาผักกาดกับผักชีครับ ครับ เลือกผักไปกินกับป่นครับ โอ้ย แบบผักหลายแฮง ซื้อมะเขือเทศ บักพริกมีแล้ว ซื้อข้าวปุ้น ไปเบิ่งปลาทางนั้นก่อน ป๊าด คนแบบหลายครับ ไปย่างทางกันว่าสิได้หยังแหน่นะครับ ทางปลาทางของสดนะครับ โอ้ย หนาว หนาว หนาวครับ อันนี้เป็นตลาดใหญ่อำเภอนะครับ
มาแล้วมึงล่อเขาบวชอย่างนั้น เฮ้ย วิดีโอก็อยากบอก
เขานายที่ไหนพวกเขาว่าเฒ่าแฮงเฒ่าแฮงเป็นบ้า
หมูยออันละ 10 บาท 12 บาทเลย มาหรือยังเนาะ ทางนี้ก็เป็นแบบว่าของไทบ้านเอามาขายนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นผัก เป็นเบี้ยผัก ผักแบบไทบ้าน ไทบ้านอีหลีนะครับ เอามาขาย เอาหมูยอ
แทงครับ
เอาห้าแท่งครับ
ห้าแท่งแท่งบาท
60ครับ ขอบคุณครับ ก็ของขายเบี้ยผักครับ มีแต่เบี้ยผักขายครับ ปีนี้บ่ได้ปลูกนะครับ เพราะว่าอีแม่เลาคายากหลาน เบี้ยผักขายแบบหลายแรง เบี้ยผัก
5 บาทจ้า
ดอกแคกับข้าว ข้าวหอมมะลิ ไปหาเบิ่งปลาก่อนครับ ซื้อปลาหยังล่ะเมือ อีแม่มีปลาข่ออยู่ครับ มีแต่ของคือกันนะครับ ที่ตลาดปลาอยู่ทางนี้ครับ โอ้ย หนาว หนาว ลมมา
ปลาไปนึ่งนะจ้า ปลาจ้า ปลาได้จ้าปลา
ขายแนวใดครับ
ถ้วยละ20จ้ะ
เอาสองถ้วยครับ
เอาอยู่ไสจ้ะแต่ว่าก็คือกันนั่นล่ะ
เอาอยู่ไสก็ได้ครับ <laughs> เอาแต่มันสองถ้วยครับ
ปลาได้จ้าปลา ปลาไปหนึ่งนะจ้า
แม่มัดถุงให้นำนะ
ปลาไปหนึ่งนะจ้า
ปลาเธอใบใหญ่แท้เนาะ
ปลาแม่
40เด้อเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมนับเหรียญก็ได้เนาะ
จ้าจ้า เอาไปก้อยใหม่ๆนะคะแซ่บ สด กุ้งค่ะกุ้ง
พอบ่ล่ะ
<laughs> ปลาน้อย10 บาทนะ
ปลากด จักสิซื้อปลาหยังครับ ปลาซิว โอ้เขาเจ้าเปิดเพลงเดี๋ยวผมสิได้ปิดก่อนนะครับอ่ะ ป๊าดคนซื้อกุ้งครับ อันนี้สดกว่าอีก โอ้คนซื้อปลา เดี๋ยวปลาตอง
ปลาไหลอีหลีได้มื้อนี้
ปลาหลายคักครับมื้อนี้ ปลาหลายแรงครับมื้อนี้ ซื้อหน่อไม้ไปสตีบแกงบ่ ปลาหลายเป็นพิเศษเลยครับมื้อนี้
ไปแลกน้ำมันยายนี้นั่นไป นั่น
อู้ปลา มีแต่กุ้งมื้อนี้
โลหรือโลนึงจังสิขายค่ะ
กุ้งหลายแรงครับ
อันนั้นเพิ่น ผัวเพิ่น โอ้
หน่อไม้จานจักบาทครับ
หน่อไม้จานละ 20 จ้ะ
เอาสองจานครับ
เอาบ่นี่บ่จ้ะ
แม่นครับ
เอาของละ 10 นะลูก เออ เดี๋ยวค่อย
โอ้ย บ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้อง เขาเจ้าเปิดเพลงนะครับ ได้อิหยังบุเนี่ย ฟ้าวซื้อฟ้าวมา ผักกะแยงให้เพิ่นไปแกงใส่หน่อไม้กับเห็ด เพิ่นบ่ได้กินโดนนะ เพิ่นมาอยู่ไทยโดน <laughs> นี่หมูยอสิเอาไปตำบักหุ่งครับ กุ้ง แจ่วใส่บักกอก เลน ผักขา ผักกาดไปกินกับป่นครับ อันนี้ 5 บาท ผักหอมปลี 5 บาทครับ เขาเจ้าให้ หรือเขาเจ้าประชดแนวใด หลายคักหลายว่า บักถั่ว 20 บาทครับ บักแตง 20 บาท ได้บักหลายหนึ่งครับ เห็ด 20 บาท เห็ด 30 มั้ง เห็ดขอนนะครับ ไปแกงใส่หน่อไม้ แล้วก็ได้น้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ครับ นี่แหละครับ แนวได้มื้อนี้ ไปพ้อกันอยู่เฮือนครับ ฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง เก็บของลงก่อนเด้อบาด ของซื้อมาเงินประมาณ 300 กว่าบาทครับ เงินเหลืออยู่ 200 กว่าบาทเนาะ เงิน 600 ได้ของบักหลาย ลมหนาวว่อยๆ อะครับพี่น้อง อีพ่อไปเอาข้าว ยังบ่ทันได้มาอยู่ ฮะ คนน้อยเขาก็ตื่นครับพี่น้อง <laughs> ยิ้มหยัง ล้างจมูกแล้วว่างหันนี่ครับ ยายรัดมาล้างจมูกให้ เอาล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ซะเนาะครับ ยิ้มเฮ็ดหยัง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง ThorUbon KhonBanKhame นำเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย